ช่วงเวลาตอนนี้ไป เป็น Honda Civic Dimension D17A ชุดซ่อมโอริงปีนหกใหญ่และนี่จุดเด็ด ตานกอินทรี มันเด็ดตรงไหน มันเด็ดตรงพระพัด พระพัดปราบเซียน สังเกตดีๆจะให้ดูของดี นี่เป็นพระคัด สังเกตลายนะ เป็นลายโรสเตชันนะฮะปึ๊บ ล่องไปอย่างงี้ ถ้าของ อันนี้ของเก่านี่ของศูนย์ อันนี้ลายสมมติว่าลายอย่างนี้ นี่ลายอย่างนี้ เหมือนกันนะ พอพลิกกลับมาปั๊บอันนี้บางนี้แต่พลิกกลับมานี่ ไอ้นี่ไปนี่ อันนี้มันลายย้อน อันนี้หมุนตรงนี้พลิกกลับนี้อันนี้หมุนนี้ นะ เห็นบ่ มันไปคนละทาง แต่อันนี้ เฉียงรีดทางเดียวกันเวลาใส่ประกอบอะ ต้องดูลายให้ถูกทางถ้าใส่สลับกันวันนี้มันจะ รีดน้ำมันไม่ดี อย่างเงี้ยพอใส่ถูกมันชุดละ3 แผ่น3 แผ่น แล้วก็ต้องดูเพลา ว่ามันไอตัวนี้มันจะเป็นสองเพลา ส่งกำลัง จุดหมุนอยู่หนึ่ง จะส่งไปที่พวงท้ายอีกหนึ่งคราวนี้เวลาเพลามันซ้อนกันอะ เครื่องหมุนซ้ายปุ๊บไอตัวนี้กลับหมุนขวา ลายอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่ให้ถูกว่าชุดพัดชุดนั้นอะเพลานั้นหมุนทางไหน มันจะหมุนทางเดียว โดยจะไอชุดเกียร์ถอยมันจะมีลูกปืนจะมีตัว ไอลูกปืนวันเวย์ชุดตัววันเวย์กลับทางให้อยู่แล้ว ถ้าเกียร์ตัวนี้ เกียร์ถอยชุดท้ายเกียร์ถอยจะอยู่กับเกียร์สี่ อย่างเพลากำลังเพลาส่ง แกนเดียวอย่างนี้ ออกก่อน แกนส่งกำลังนี้ นี่คือเกียร์สาม เพลานี่คือเกียร์สาม เอาโอริงนี้ต้องเปลี่ยนให้หมด แล้วก็ ชุดนี้ มันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้จะมี2กับ4 หนึ่งอยู่นะหนึ่งอยู่ด้านบนสุดบนที่ฝาครอบ จะเป็นหนึ่งเกียร์หนึ่งอยู่บนสุด มีสี่เกียร์เกียร์ถอยอยู่ไหนเกียร์ถอยจะมีลูกสูบดัน ก้ามปูอย่างเงี้ย ฮะ จะดันอยู่ที่นี่ดันก้ามปูเพื่อ สับลายจะมีตัวลูกปืนวันเวย์อยู่ด้านบนสุดชุดเกียร์หนึ่ง แต่ว่าชุดคลัตช์ที่ว่าดับเกียร์ถอยเป็นเกียร์สี่ เกียร์สี่กับเกียร์ถอยใช้ชุดคลัตช์ชุดเดียวกัน นะครับ ต้องเข้าใจด้วยอันนี้ตัวต้นหลักนี่คือเกียร์สาม เกียร์สามส่วนมากถ้าคลัตช์ก็จะหมดก่อน ก็ เดี๋ยวจัดการใส่ชุดซ่อม แล้วก็ตัวนี้ง่าย ถ้าครับ จับลายถูกคำนวณถูกก็ไม่มีอะไรเลย ง่ายๆกับลิงพวกแกงอย่างเงี้ยเปลี่ยนออกให้หมด มันจะมากับชุดซ่อมชุดใหญ่ซึ่งครบหมดไม่ต้องกลัว เปลี่ยนให้หมด คราวนี้ก็เหมือนเกียร์ใหม่เลย เนี่ยที่ว่ามันบื้อๆเพราะว่ามันแข็ง โอลิงมันแข็งมันแบนพอมันแบนปุ๊บน้ำมันมันก็รั่วออกได้กลับน้ำมันไม่อยู่ เราถ้าเปลี่ยนชุดนี้ที่เกียร์ออโต้ส่วนมากที่ว่ามันมีปัญหากันเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งหรืออะไรเงี้ย หลักๆแล้วมันไม่ใช่ชุดเฟืองชุดเฟืองมันไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาเฟืองไม่พังอยู่แล้ว ถ้าแค่โอลิงแข็งหรือว่าผ้าคลัตช์บดมันก็ไปไม่ได้แล้วรถ ไม่ทันถึงเฟืองหรอก แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะมี พลาสติก เนี่ยตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วย มีมาให้หมด ไม่ต้องไปเสียดาย อะไรมาชุดใหญ่เนี่ยถ้าซ่อมถามว่าซ่อมดีไหมซ่อมกับเปลี่ยนลูกอะไรดีกัน ผมว่าซ่อมดีกว่าอยู่แล้ว เพราะได้ใหม่หมด มันมีมาให้ชุดซ่อม แล้วก็ชุดลูกสูบ ไอ้ลูกสูบชุดคลัตช์มันก็จะมี โอลิงนี่ตัวหนึ่งขอบนอกตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็มีมาให้แล้วก็แต่ว่าต้องใช้เครื่องมือพิเศษอัดเข้ามีปิ้นล็อกมีปิ้นแข็งมาก ชับ ชับชับชับ นี่จะจับเป็นชุดเป็นชุดให้อย่างนี้ โอ้ ในชุด บน มีชุดหนึ่ง อันนี้ แหวน อันนี้ชุดลูกสูบ โอ้มีหมดแหละ หมดสัญญาณ นี่คือชุดคัด ชุดคัดนี่ มีเกียร์กี่เกียร์ ตัวนี้ นี่ไอแกนถอดเมื่อกี้เนี่ย นี่ชุดเกียร์ถอย มันก็จะบอกไหนเนี่ยมันจะบอกหมดเลย ไม่ต้องโกใส่พิษ มีฮอดลูกปืน นี่ก็ชุดวาล์วบอดี้นี่คือตัวนี้นะเอาลิงตัวเดียวเนี่ยพวกนี้มีหมด นี่ถ้าโปรเทคนี่ชุดสูบนี่นะเกียร์2 3อันนี้ ชุด นี่ชี้ไว้นี่ ซีลเผาขับ นี่ มีสีเขียวสีทอก ลูกปืนมีอีกไม่พอมีอีกจัดชุดใหญ่มา ตัวนี้เป็นไดเมนชั่นก็ได้ตาโตก็ได้ ใช้ชุดเดียวกันCRV ก็ได้แต่ว่า TV ประเก็นคนละอย่างแต่ภายในเหมือนกัน มันจะมีบอกเลย โอ้โหซ้ำไปซ้ำมาโอ้เยอะแยะรวมกันเต้แล้วก็ประเก็น ปุ๊บเอาไว้ก่อนประเก็น เดี๋ยว เอาชุด ไหนก่อนดี อันนี้ตัวชุดไอ้โซลินอยชุดควบคุม ฝาบน ดีเนี่ย ไม่ต้องไปเสียเวลาจัดไม่เสียเวลาหา นี่แหวนก็มีครับแหวนรองนี่ไอ้ตัวเขียวที่ซีท็อกโอลิงท็อก ครับมีหมดไม่ต้องกลัวว่ามันเปลี่ยน รอบเดียวจบ ไหนวะ แล้วใส่ที่กัน ปืนมีสองไซส์ มีให้พร้อม อันนี้ทิ้งเลย ไม่ต้องสนใจ ไอ้แกนมันจะมีสองไซส์ให้แกนตัวเนี้ย เอาไว้ใส่หลังสุดเพราะว่ามันใส่ชุดบนแล้วมันจะปิ้นขาด อันนี้ไว้ใส่หลังเลยใส่ที่ก่อน3 ตัว ครับ ก่อนเอาเข้ายัดก็ เอา น้ำมันลูบๆหน่อย คันนี้ก็ใช้ไปเถอะ เป็นของใหม่อ่ะถามว่าใช้ได้นานปีเดียวรับประกันน้อยไปเลยซ้ำไป วันแรกรู้เรื่องฐานในผ่ารู้เรื่อง ท่านแท้ เกียร์ลูกนี้เนาะที่ปิดตาประกอบ รุ่นนี้แหละ โอ้โหเมื่อยวันนี้ผ่า เสร็จไป2 ลูก ลูกนี้ลูกที่3บ้าไปแล้ว เอ้ย ชุดนี้ เนี่ย จะมีให้ นี่ มีรูให้ด้วยนะรูไว้ดึงปุ๊บ ตัวลิงมันจะมีแถมให้สองไซส์ว่าจะเลือกเอาจะไซส์ไหน เล็กหรือใหญ่ ถ้าเล็กไป อย่างนี้เล็กไปไม่ใช่เอาไซส์ใหญ่ อย่างเงี้ย ใหญ่มันต้องปึ๊บปึ๊บมันจะปึ๊บพอดี เล็กมันจะอยู่เกียร์หนึ่งเกียร์บน ตัวขอบนอกจะเท่ากันหมด สี่คัดสี่เกียร์ก็สี่คัดจึ๊บ น้ำมันไปไหนวะ น้ำมันลูบๆหน่อย น้อยๆ ต่อลื่นให้เขาหน่อย ค่อยๆใส่ค่อยๆกดทีละข้างอย่ามันจม อย่าให้ปิ้นขาด อย่างเงี้ยเข้าแล้ว มันก็จะมี สปริงลง นี่ลงแล้วก็นี่แหวนล็อก แล้วก็กดตัวนี้ปุ๊บมาเพื่อจะล็อกปิ้นเข้าตรงขอบนี้มันก็อยู่ หนึ่งตัว ต่อไป เล็กหรือใหญ่ ได้ ปึ๊บมับมับ มาหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อีกทีหนึ่ง อยู่ด้านบนสุด บนสุดหลังฝาหลังเสื้อ ต่อไป ม็อบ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  ปึ๊บ มาหน่อย ตรงนี้นี่เท่ากัน ไอ้ตัวนี้จะมีซ้ายและขวานะไอ้ตะเกียบบ่า มันจะไม่มีเหมือนนี้อันนี้จะเป็นร่องจะมีแหวนรองแต่ตัวนี้ไม่มีแหวนรอง สังเกตดีๆ เราต้องพิจารณา ว่ามันจะเวลามีปัญหาตอนใส่ระยะพักคัด มันจัดระยะพักคัดไม่ได้ ปั๊บ ปึ๊บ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 มาหน่อย แล้วก็อัดคัด อันนี้ก็กำไรเหลือ แล้วเก็บไป แล้วก็เฮ้ยแหวน นี่ ตัวนี้เจ๋งกว่าเป็นเหล็ก เอาเนี้ยทนกว่าด้วย นะ เป็นเหล็ก เหล็กเกาะได้ แต่ว่าใส่ให้ดีนะมันไม่ดีมันหัก ได้ปลายหักง่ายง่าย เอาไปล่างก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ที่ผ่านก่อน ไม่อยากออกก็ไม่ออกเข้าตรงนี้แหละ ปึ๊บ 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 นี่ เกาะแล้ว นี่ต่อไป พอแล้ว จะไป โอเคเดี๋ยวอัดผ้าคลัตช์ก่อนคราวนี้ ดูต่อ โอเค อัดมาแล้วก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ เราสังเกตดีๆตรงนี้ต้องเข้าบ่าดีๆนะถ้าไม่เข้าดีเป๊ะตาแตก นี่ก็ใส่ ปั๊บ ใส่เราไปก่อนตามด้วย นี้ ผ้าคลัตช์นี่สำคัญ มันหมุนทางไหนส่วนมากโดยมากปกติ เครื่องหมุนตรงนี้ เดินหน้านี้